ครับพี่น้องครับสวัสดีครับช่องไงนั่นเด้อครับพี่น้องครับนี่มื้อนี้ไงนั่นก็อยู่ทงอยู่ทาอยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าครับในช่วงของข้าวแรงแล้วล่ะครับมื้อนี้นะครับออกมาอัปเดตแปลงหน้าให้พี่น้องได้เห็นนำกันนะครับในช่วงของ ต้นเดือนพฤศจิกานะครับซึ่งตอนนี้เขาเฮ้านะครับแปลงหน้า อินทรีย์ครับแปลงหน้าข้าวเจ้าหอมมะลินะครับข้าวเจ้าหอมมะลิโลกของเฮ้า ตอนนี้ครับพี่น้องเบิ่งครับ ก็ออกห่วงเลยล่ะครับพี่น้องเฮ้า ออกห่วงนะครับ ออกห่วงเป็นทุ่งร่วงท่องแล้วนะครับ อีกบ่จักกี่มือครับก็คงสีเหลืองอลามนะครับพี่น้องสำหรับแปลงหน้าแปลงนี้ ก็ได้เป็นบางส่วนนะครับ ได้เป็นบางส่วน นะครับพี่น้องเฮาก็คงว่าเต็มทีสำหรับแปลงหน้าข้าวเจ้าแปลงนี้นะครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ในช่วงข้าวแรงบรรยากาศร้อนจักหน่อยนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยนะครับจะสี่โมงเข้าไปแล้วยังร้อนอยู่ครับสี่โมงสี่ห้าโมงแล้ว บรรยากาศ